สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสารคดีท่องธรรมชาติ
ต้นไม้แต่ละต้นคือโรงงานผลิตออกซิเจนและดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ แต่กว่าจะเติบโตได้ มันต้องผ่านการต่อสู้กับดินฟ้าอากาศและเวลา
รากของมันคือเครือข่ายใต้ดินที่เชื่อมโยงกันเหมือนอินเทอร์เน็ตธรรมชาติผ่านไมโครไรซาที่ช่วยแลกเปลี่ยนสารอาหารระหว่างต้นไม้
ป่าไม่ใช่แค่กลุ่มต้นไม้ แต่คือชุมชนที่ทุกชีวิตพึ่งพากัน จากแมลงที่ผสมเกสร สัตว์ที่กระจายเมล็ดพันธุ์ ไปจนถึงจุลินทรีย์ที่ย่อยสลายซากพืชซากสัตว์
แม้แต่ไฟป่าที่ดูน่ากลัว ก็เป็นกลไกธรรมชาติที่ช่วยกระตุ้นการงอกของเมล็ดพันธุ์บางชนิด
ป่าไม้สอนเราว่า ความยั่งยืนไม่ใช่การหยุดใช้ แต่คือการใช้อย่างเข้าใจ เพราะทุกชีวิตบนโลกนี้ล้วนเชื่อมโยงกันครับ
ร่วมกันดูแลป่า เพื่อทุกชีวิตที่ยังต้องพึ่งพากันต่อไป
ขอบคุณครับ